ครับสวัสดีครับ วันนี้นะฮะถือว่าเรามามอบนะฮะในสิ่งที่ดีๆให้กับชาวเกษตรนะฮะที่รักปลูกพริกนะฮะท่านใดที่สนใจนะฮะจะเข้าร่วมโครงการ นะฮะ ส่งเสริมปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส กับน้าชัยนะฮะทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์น้าชัยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็กติกาของเราก็คือท่านใดที่ พร้อมที่จะลงต้นกล้าในช่วงก่อนปีใหม่นะฮะปีต้อนรับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะฮะก็ถือว่ารีบด่วนนะฮะในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวา นะฮะมกรา นะฮะกุมภาก็จะได้เก็บแล้วนะฮะพริกนี้นะฮะ มีอายุนะฮะมีอายุนะฮะก็ประมาณโดย หนึ่งถึงสอง ปีนะฮะแต่วิธีการเพาะกล้าเนี่ยที่ยาวขนาดนี้ก็คือประมาณ สี่สิบ วัน นะฮะหรือ สี่สิบ วันแล้วแต่เราจะเร่งให้ มีการเจริญเติบโตและก็แข็งแรงนะฮะพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส นะฮะก็ถือว่าเป็นพริกสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายโตเร็วนะฮะมีผลดกเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะฮะมีสีสันเม็ดเนี่ย จะเป็น ช่วงแรกๆก็จะดอกสีขาวนะฮะแล้วออกมาดอกสีขาวนะฮะเม็ดมันนะฮะแล้วก็จะเป็นสี สีเหลือง แล้วก็ส้ม แล้วก็แดง นะฮะแล้วแต่การตลาดที่ที่น้าชัยจะวางไว้ว่าเราจะเก็บ สามสีนะฮะในในกติกาของของในโครงการนะฮะก็คือเก็บสามสีเหลืองแดงส้มนะฮะหลังจากที่เอาต้นกล้าขนาดนี้นะฮะลง ลงดินนะฮะเพาะก่อน สี่สิบ วันนะฮะหรือประมาณสัก สามสิบ วันก็ได้นะฮะเอาลง แปลงปลูกนะฮะก็ปลูกง่ายๆก็คือเหมือนพริกอื่นๆโดยทั่วไป นะฮะแต่แต่อายุของมันการเก็บเกี่ยวนานมากนะฮะ หนึ่งถึงสอง ปีนะฮะแล้วแต่คนดูแลและรักษานะฮะอย่าให้แช่น้ำพริกตัวนี้ก็คืออย่าให้แช่น้ำนะฮะในช่วงระหว่างที่ออกดอกออกเม็ดนะถ้าแช่น้ำครึ่งโคนนี่เจ็ดวันนะฮะตายแน่นอนนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเรามามอบสาระดีๆของการเข้าโครงการปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส กับน้าชัย นะฮะท่านใดที่ สนใจนะฮะเป็นต้นกล้า นะเอาไปปลูกเลยนะแล้วเพราะว่าช่วงนี้ เขาจะมีการเกี่ยวข้าวนะฮะเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บนาข้าวก็จะว่างนะฮะ สี่ถึงห้า เดือน นะฮะก็อย่าให้เสียเปล่านะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลาง นะฮะแล้วก็ภาคเหนือนะฮะเราก็รับนะฮะไปทาง นครนายกนะฮะปากช่องปราจีนบุรีนะฮะแล้วก็จันทบุรีก็ได้นะจ๊ะรับหมดเลยนะฮะรับ ลูกสวนนะฮะและหัวหน่วยนะฮะพร้อมที่จะเอา อ่างาน ไปบริหารนะฮะอย่างเช่นว่าเอาเมล็ดนะฮะ เมล็ดนะฮะ ก็ซองแบบนี้ฮะ อ่าก็มีบรรจุในซองนี้นะฮะบรรจุในซองนี้นะฮะประมาณ สี่พัน เมล็ดนะฮะในหนึ่งซอง นะฮะในหนึ่งซองนะฮะอ่าก็เพาะปลูกได้หนึ่งไร่นะฮะเพาะปลูกได้หนึ่งไร่ นะฮะ อ่าก็จะง่ายๆฮะทุกคนก็เพาะเป็นอยู่แล้วพริกสายพันธุ์อ่าเอสก็จริงแต่ว่ามันก็เหมือนการวิธีการเพาะอื่นๆโดยทั่วไปนะฮะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะฮะยาวขนาดนี้เราก็เอาไปลงแปลงปลูกนะฮะอ่าถ้าว่านับจากลงแปลงปลูกต้นขนาดนี้นะฮะอ่าก็จะใช้เวลาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ วันนะฮะส่วนมากจะเป็น แปดสิบ วันนะฮะเก็บผลผลิตได้นะขายให้กับน้าชัยได้นะฮะไปรับถึงสวนนะฮะมีราคาประกันนะฮะขั้นต่ำให้นะฮะสี่สิบ บาทนะฮะแต่เป็นพริกที่เกรดพรีเมียมนะฮะก็คือกิโลละ หกสิบ บาทนะฮะประกันไว้ให้เรียบร้อยนะฮะก็ถือว่ารีบด่วนนะฮะรีบด่วนเลยในช่วงนี้นะฮะท่านใดที่ แปลงนะฮะหรือหรือสถานที่ในนาข้าวนะฮะพร้อมแล้วนะฮะเราก็ไถปั่นยาให้ดีนะฮะตีให้ดินให้ละเอียดไม่ต้องอะไรเรื่องมากก็ขุดหลุมวางแนวนะฮะหลุมละสองต้นช่วงหลุมแปดสิบเซน นะฮะในการปลูกนะฮะความฟ้างประมาณหนึ่งวานะฮะหรือเมตรห้าสิบนะฮะนี่นั่นคือแถวร่องนะฮะมันก็จะได้หนึ่งไร่เนี่ย สี่พัน ต้น นะฮะก็คือ สองพัน หลุม นะหลุมละสองต้น นะฮะจะวางระบบนาน้ำหยดนะฮะแล้วก็ตีสปริงเกอร์ก็ได้นะฮะแต่ว่าให้เป็นไปได้เนี่ยเราอย่า เราอย่าปูผ้ายางนะฮะเดี๋ยวอากาศมันจะร้อนเหมือนปีที่แล้วนะฮะปีแล้วก็ทำให้ พริกใบร่วงหลุดนะฮะดอกหลุดเพราะว่าอากาศ ร้อนด้วยแล้วก็โดนแสงแดดโดนผ้ายางมันก็ร้อนมันก็ทำให้ใบร่วงนะฮะแล้วก็ใบไหม้นะฮะ ก็บางบางแปลงก็ไม่รอดเลยนะฮะก็ถือว่าท่านใดที่สะดวกนะฮะรับเป็นเมล็ดนะฮะเมล็ดซองละนะฮะ สองพัน บาทนะฮะช่วงนี้โปรโมโปรรับปีใหม่ นะฮะก็คือซื้อหนึ่งซองแถมฟรีอีกหนึ่งซอง นะฮะรีบด่วนเลยนะฮะท่านใดที่ซื้อซองเดียวนะฮะเราก็ลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาทนะฮะพอปลูกได้ได้หนึ่งไร่เพราะฉะนั้นแล้วในการลงทุนก็คือหนึ่งไร่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะท่านใดปลูกสองไร่ก็สองซองก็ สองพัน บาท นะฮะรีบด่วนเลยห้าไร่ ก็ ห้าพัน บาทนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนนะ ปุ๋ยยานะฮะน้าชัยไม่ไม่ บังคับนะฮะให้เปิดเป็นพันธมิตรนะฮะให้กับ สมาชิกเนี่ยหาซื้อใช้โดยทั่วไปได้นะฮะไม่ได้บังคับนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รับงานไปนะฮะคือหัวหน่วยนะฮะก็จะ หาบริการให้นะฮะหรือนะฮะโรงงานปุ๋ยนะฮะโรงงานยาฉีดนะฮะปุ๋ย ทุกทุกฮอร์โมนนะฮะที่ผลิตนะฮะน้าชัยก็เปิดเป็นพันธมิตรนะฮะให้กับทุกท่านเนี่ย มารับงานตรงจุดนี้คือรับเมล็ดไปนะฮะรับต้นกล้าไปนะฮะแล้วก็เอาไป จัดยานะฮะให้กับสมาชิกของตัวเองก็ได้นะฮะก็ถือว่าเปิดเป็นพันธมิตรนะให้กับทุกท่านทุกบริษัททุกห้างร้านห้างร้านทุกโรงงานเลยนะฮะที่ผลิตยาปุ๋ยนะฮะน้าชัยเปิดเป็นพันธมิตรนะฮะให้มาร่วม กันบริหารได้เลยนะฮะก็จะมีค่าบริหารจัดการให้เป็นกิโลละอีกนะฮะก็ถือว่า เราเดินทางไปพร้อมกันนะฮะนั่นคือผู้บริหารนะฮะคือหัวหน่วยแต่ละจุดเนี่ยก็จังหวัดละท่านนะฮะรีบด่วนเลยน้าชัยรับนะฮะหัวหน่วยด้วยนะฮะ อ่าก็ถือว่าปลูกง่ายๆนะฮะจะใช้เวลานะฮะถ้าต้นขนาดนี้ใช้เวลาดูแลรักษาเนี่ยใช้เวลาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบวันก็เก็บผลผลิตได้นะฮะเก็บเหลืองแดงส้ม นะฮะคะเขารวมกันนะฮะไม่ได้คัดเกรดว่าเม็ดสั้นเม็ดยาวเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าว่าเป็นเกรดที่ว่าแบบปลอดสารนะฮะน้าชัยก็จะให้แพงหน่อยหนึ่ง นะฮะตรงนั้นก็ถือว่าพริกเขาเรียกว่าพริกพรีเมียม นะฮะก็มาตกลงราคากันก็ถือว่าให้ราคานะฮะรับซื้อถึงหน้าสวนนะฮะถึงถึงสวนกันเลยทีเดียวนะฮะหรือถึงจุดนะฮะหัวหน่วยนะฮะน้าชัยรับถึงจุดเลยนะฮะทุกจังหวัดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาค เหนือภาคกลางภาคอีสานนะฮะรับหมดเลย นะฮะรีบด่วนเลยนะฮะผู้ที่จะมาบริหารเป็นหัวหน่วยให้กับน้าชัยนะฮะแล้วก็สมาชิกโดยทั่วไปนะฮะก็ติดต่อมาได้นะฮะก็คือ จะรับเมล็ด นะฮะไปเพาะเองก็ได้นะฮะหรือจะรับต้นกล้าไปปลูกเลยก็ได้ นะฮะง่ายนิดเดียวนะฮะก็คือต้นกล้าเนี่ย เราจะบริการให้นะฮะถึงสวนเลยนะฮะต้นละสองบาทนะฮะไม่ว่าท่านจะปลูกกี่ไร่นะฮะเรายินดีนะฮะพร้อมที่จะ บริการไปถึงสวนนะฮะแล้วก็ทำสัญญารับซื้อนะฮะประกันราคาขั้นต่ำให้ด้วยมือของน้าชัยเองนะฮะทุกจังหวัดเลยน้าชัยจะไปด้วยตัวเองนะฮะถ้ารับเป็นต้นกล้านะฮะแต่ถ้ารับเป็นเมล็ดเนี่ยไปเพาะเองนะฮะก็ทำสัญญาทางออนไลน์ นะฮะห้องแชทห้องไลน์มีเราก็ส่ง ใบสัญญากันนะฮะสำเนาให้กันนะฮะแล้วก็เซ็นให้กันทางอากาศได้เลยนะสะดวกสบายในการ ที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนะฮะก็คือส่งชื่อที่อยู่มานะจะโอนตังมาค่าเมล็ดนะฮะและน้าชัยก็ส่งเมล็ดไปแล้วก็เพาะแล้วก็ปลูกเลยนะฮะในการดูแลรักษา ทุกอย่างทุกกรณีนะฮะปรึกษากับน้าชัยโดยตรงได้เลยนะฮะแอดแชทไลน์คุยกันได้ทุกวันทุกเวลาน้าชัยยินดีพร้อมที่จะ รับนะฮะ ข้อเสนอหรือรับคำปรึกษาจาก สมาชิกทุกๆคนเลยนะฮะโดยเสมอภาค รวมไปถึงหัวหน่วยนะฮะก็จะเข้ามาร่วม ก็จะรับนะฮะการปรึกษาได้ทุกข้อเสนอท่านต้องการสิ่งใดนะฮะน้าชัยก็ยินดีรับข้อเสนอนั้นเลยนะฮะ รีบนะครับมีจำนวนจำกัดนะฮะในช่วงนี้ก็จะมีประมาณ หนึ่งแสนต้น นะฮะพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส นะฮะตลาดมันต้องการเยอะมากนะฮะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งสดสามสีนะฮะเหลืองแดงส้มแล้วก็จะเป็นพริกแดงตากแห้งอบแห้งตากสังกะสีง่ายๆก็ได้นะฮะอ่าก็รับเยอะนะฮะตลาดถือว่าปีนี้บูมมากเกี่ยวกับเรื่องพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส นะฮะอ่าก็จะเป็นอ่า อ่าพริกนะฮะอ่าแล้วก็จะบวกด้วยอ่าฟักทองพันลายข้าวตอกนะฮะในโครงการเราก็จะมีการส่งเสริมเติมนะฮะรายได้เสริมให้กับเกษตรกรอีกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องอ่าฟักทองนะฮะพันลายข้าวตอกนะฮะก็จะมีซองละนะฮะหกร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นไม่ได้หยิบมานะฮะอ่าก็หนึ่งไร่ก็ใช้สองซองนะฮะท่านใดที่ถนัดนะฮะถนัดอ่าเกี่ยวกับเรื่องการจะปลูกฟักทองพันลายข้าวตอกเบานะฮะส่งให้กับน้าชัยนะยินดีรับถึงสวนเหมือนกันนะฮะประกันสัญญานะฮะขั้นต่ำไม่ให้กิโลละห้าบาทนะฮะอ่าถึงสิบบาทนะฮะก็ถือว่า พอไปกันได้นะฮะฟักทองพันลายข้าวตอกเบานะใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวนะดูแลปลูกดูแลรักษาเนี่ยใช้เวลาประมาณนะฮะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันนะฮะเราก็เริ่มเก็บ ผลผลิตได้ก็คือนวลหนึ่งนวลสองนวลสามไปนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกันกับการที่เราจะต้องปลูก ฟักทองพันลายข้าวตอกนะให้กับน้าชัยนะท่านใดที่สนใจก็ทักมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์นะฮะพร้อมด้วย นะฮะในโครงการนะฮะส่งเสริมปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส นะฮะ อ่าก็จะมีต้นกล้าบริการให้นะฮะต้นละสองบาทนะฮะพร้อมส่งฟรีถึงบ้านไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะพร้อมไปทำสัญญาซื้ออ่ากับมือท่านชัยเองเลยนะฮะท่านใดที่สนใจเพาะเอาไปเพาะเองนะฮะก็จะมีโปรโมชั่นนะฮะลดให้นะฮะเมล็ดนะฮะเมล็ด ซองละนะฮะสองพันบาทลดเหลือ หนึ่งพัน บาทนะฮะมี สี่พัน เมล็ดเพาะปลูกได้หนึ่งไร่ นะฮะอ่าสองอย่างสองชนิดนะฮะรีบตัดสินใจด่วนนะฮะอ่าอย่าให้ถึงปีใหม่นะฮะเราก็จะปิดโควต้านะฮะในการที่จะรับสมัครหัวหน่วยและสมาชิกนะฮะ เพื่อไปดูแลนะฮะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาไปดูแลนะฮะโควต้าของเราก็ถือว่าถ้าเกิน สองพัน ไร่นะฮะก็ถือว่า เรา ไปเริ่มเปิด สมัครเป็นสมาชิกหรือหัวหน่วยอีกก็ต้องอีกสามเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะฮะรับทุกจังหวัดรับด่วนด้วยนะฮะรีบติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์นะชัยนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็เป็นของธรรมดานะฮะที่น้าชัยไปที่ไหนนะฮะดูในช่อง YouTube นะฮะก็จะเป็น เสียงเพลงนะให้กับทุกท่าน วันนี้มอบไปให้นะฮะหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ ถือต้นพริกด้วยนะฮะ <laughs> เผื่อใจอ่อนนะฮะ ปลูกพริกให้กับน้าชัยนะฮะ <laughs> รับถึงสวนนะฮะ คือ เก่า อ้ายยังหักน้องคือเก่า ยามใจอ้ายเหงา เอาคำน้องเว้า ปลอบใจ เพราะจนจึงจากไม่อยากจากน้องมาไกล ห่างกันก็เพียงแค่กาย หัวใจไม่เคยเปลี่ยนผัน ไม่ลืม ไม่ลืมสัญญาแน่นอน จะทนกอดหมอนรอตอนเราพร้อมใจกัน อ้ายยังคิดออก กำลังหาเงินแต่งงาน ทนรอนอ้ายอีกไม่นาน เจ้านั้นอย่าลืมสัญญา สัญญา ถึงเป็นสัญญาปากเปล่า ตัวอ้ายบอกลืมคำเว้า คือเก่า ตลอดเวลา ว่ารักก็รัก พูดออกปากใจอ้ายสั่งมา คิดฮอดตลอดน้องจ้า ห่วงหาไม่มีวันจาง คือ เก่า คิดต่ออยู่เด้อน้องเอ๋ย เดือนปีผ่านเลยไม่เคยเลิกล้มความหวัง ทนทางยาวไกล หัวใจน้องอย่าลงทาง บอกย้ำว่าคนอยู่หลัง อายยังหัก น้องคือเก่า ใจอ่อนยังฮะ คนละสักหนึ่งไร่เนาะนะฮะไม่ต้องปลูกมากฮะพริกสายพันธุ์หยกสยามเยสดกอยู่แล้วนะราคาก็ดีตลอดปีเลยนะฮะรับซื้อถึงสวนนะฮะ สัญญาถึงเป็นสัญญาปากเปล่า ตัวอ้ายบ่ลืมคำเว้า คือเก่า ตลอดเวลา ว่ารักก็รัก พูดออกปากใจอ้ายสั่งมาคิดฮอดตลอดน้องจ้า ห่วงหาไม่มีวันจาง คือเก่า คิดต่ออยู่เดินน้องเอ๋ย เดือนปีผ่านเลย ไม่เคยเลิกลบความหวัง หนทางยาวไกล หัวใจน้องอย่าลงทาง บอกย้ำว่า คนอยู่หลัง อายยังหักน้องคือเก่า ครับเสียง พอไปได้เนาะเพิ่งหัดร้องนะฮะเนี่ย ไม่เคยร้องเลยนะฮะเพื่อเกษตรกรไทยนะฮะน้าชัยมอบให้ได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ รีบด่วนนะฮะรีบด่วนเลยนะฮะเพราะว่าในช่วงนี้นะฮะ
เอฟ ดับเบิลยู ดี ดี Life Care เหมาจ่ายเพราะแคร์คุณ
ในช่วงนี้
แคร์ทั้งสุขภาพและมะเร็ง คลิกเลย
ในช่วงนี้เรามีโปรนะฮะ
เอว
มีโปร นะฮะรีบด่วนนะฮะถ้าช้านี่หมดโปรอดกันเลยนะฮะรีบด่วนเลยนะฮะ อ่าเพราะว่า อ่ามันเหลืออยู่ประมาณสักนะฮะ ไม่เยอะแล้วนะฮะ อ่าก็เปิดนะฮะรับลูกสวนนะฮะมาเวลาประมาณนะสามเดือนเต็มนะฮะก็ได้ไปยอดอยู่ที่ นะสี่ร้อยฝาไร่นะฮะ อ่าก็ถือว่าจะเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะฮะ อ่าก็จะปิดโควต้านะฮะถ้าท่านไหนที่ ช้านะฮะก็จะ อดนะฮะรีบนะฮะสั่งจองมานะฮะต้นกล้า นะฮะต้นละนะฮะสองบาทนะฮะจะผ่อนนะฮะหรือหรือท่านใดที่จะผ่อนต้นกล้าหรือเมล็ดก็ได้นะฮะทักมาหลังไมค์นะฮะน้าชัยยินดีพร้อมที่ จะมอบให้และก็รับข้อเสนอในทุกเรื่องราวของ เกษตรนะฮะผู้ที่ใจรักที่จะปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามเอสให้กับน้าชัยนะฮะ วันนี้มอบอีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะเดี๋ยว มาลัยใจดำฮะ สุดจะเจ็บช้ำระกำฝืนลาเข้ามาเลิกร้างเหมือนถูกรอยฟางอยู่กลาง ทะเล มาลายน้องมีรักใหม่ หัวใจร่อนเรรักง่ายถ่ายเทใจดำแสนดำ ดังมีดกรีดคมคมกรีดฟัง ในหัวใจบาดแผล เนื่องจากพ่ายแพ้ด้วยคมน้ำคำ ต้มใจเพราะความร้อยกล ของคนใจดำ มาลายสร้างกรรมด้วยคำแสน คม ชีวิตที่ถูกเลลัง ผิดหวังมาหลายของครอไม่อยากจะรอให้รับความตรม ไปดีนะพวงมาลัย อย่าไปพบความระทมอย่าเปลี่ยนคู่ชมอีกนะมาลัย ลาก่อนมาลัยที่ใจแสนดำเพราะความผิดหวัง ขอหลีกหลีกทางให้กายแสนไกล ยอมหอบรักโดนคนยำพร้อมความปราชังคิดถึงมาลัยแม้ตายก็ ยอม ครับรีบนะฮะรีบด่วนนะฮะ สั่งจองต้นกล้านะฮะต้นละสองบาทนะฮะบริการฟรี ทั่วไทย พร้อมทำสัญญารับซื้อผลผลิตกลับ นะฮะรับซื้อถึงสวน นะฮะสี่สิบถึงหกสิบพรีเมียมนะฮะพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส ครับ ลาก่อนมาลัยที่ใจแสนดำพร้อมความผิดหวัง ก็หลีกหนีทางให้ไกลแสนไกล ยอมหอบรักโดนคนยำพร้อมความปราชัย คิดถึงมาลัยเหม็นตายก็ ยอม ครับ จบไปหนึ่งผลงานเพลงนะ <laughs> รีบด่วนนะฮะสองผลงานเพลงนะ เดี๋ยวมอบให้สามผลงานเพลงนะน่าจะได้สักท่านละสามไร่อะไรประมาณนั้นนะ ครับอย่าลืมนะฮะรีบด่วนเลยนะฮะรีบด่วนนะฮะ อ่าก็จะมีนะฮะของดีวันนี้นะฮะอ่าก็จะท่านใดที่ซื้อนะฮะ เมล็ดนะฮะ หนึ่งซองนะฮะหนึ่งซองนะฮะราคานะฮะสองพันบาทนะฮะมีสี่พันเมล็ดเพาะปลูกได้หนึ่งไร่นะฮะเพาะปลูกได้หนึ่งไร่ นะฮะนี่ฮะ เพาะปลูกได้หนึ่งไร่นะฮะ สี่พันเมล็ดนะฮะ เพาะปลูกได้หนึ่งไร่ซองละ สองพัน บาทนะฮะสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส นะฮะปลูกยังไงก็ได้กินนะฮะมีภูมิต้านทานสูงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องต้าโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคเหี่ยวเขียวโรคเน่าคอดินหรืออากาศทำให้ยอดเน่าลูกหลุดร่วงนะฮะตัวนี้ มีภูมิต้านทานดีนะฮะงอกง่ายขึ้นเร็วนะฮะ